โอเค แต่วันนี้ ตอนนี้เรามาอยู่กับเกมนี้นะครับ เกมที่คนก็น่าจะรู้จักนะ Granny โอ้โห โอ้โห เอาจริงว่าคือแบบ ผมก็ชิวชิวชิวเอ้ยไอสัตว์ตกใจ ผมก็ชิวชิวอยู่แล้วนะครับ คือเกมอะไรก็ไม่รู้นะครับ คือแบบเกมหลอกเด็กนะครับ ภาพก็ดูแบบว่าดินน้ำมันนะครับ มา <coughs> เราต้องปรับอะไรไหมเนี่ย dark เหรอ เชี่ยกลัวว่ะเฮ้ยอะไรอะปรับเอาออก โอเค ไม่กลัวหรอกครับ มาเถอะ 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 วิ ลดเสียงกัน ที่เล่นมันคือเอาจริงว่าคือผมเล่นไม่เป็นนะครับ เชี่ยเล่นยังไงวะ ตอนนี้ก็ตื่นมานะครับ อยู่ในห้อง ห้องหนึ่ง ซึ่งเราจะลองเปิดดูมีอะไรหรือเปล่า เฮ้ย อะไรอะ Leave this house เขาบอกให้เรา ออกจากบ้านหลังนี้เหรอ เชี่ย กลัว วิ่งไม่ได้ด้วย เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย ใจเย็นน้อง มันพอวิ่งได้อยู่นะครับ เราก็ต้องซ่อนอ่ะ เฮีย กูตกใจ ไอ้เหี้ย เฮ้ย โอ้โห เฮียตกใจ Respect เอ้ย ขอโทษในคำหยาบนะครับ คือผมไม่ได้ตั้งใจนะ โอเค คือแบบว่ารู้ทรงแล้วนะ รู้ทรงแล้ว เฮ้ย มันจะโผล่มาจากข้างหลังทำไมวะ ตอนนี้เราต้องสำรวจกันนะครับ อันนี้มีอะไร แบตเตอรี่ ยังไม่ได้ใช้นะ ผมยังไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรได้ นี่ เอ้ย ผมว่าปิดประตูก่อนไหม กลัววะ ถ้าเรามาตรงนี้ เราต้องเปิด เอ้ย เฮ้ย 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 แอบ กูตาย ไอ้เหี้ย เฮ้ยอะไรวะ
กาลครั้งหนึ่ง นางซินถูกแม่เลี้ยงใช้งานอย่างหนัก
โอ้ โอ้ โอ้
เธอทำทั้งหมดให้เสร็จคืนนี้
โอ้มีโฆษณาด้วยครับเกมอะไรครับเนี่ย
แต่ถ้ามี Shopee ล่ะ ก็จบดี
มีโฆษณาด้วย โอเค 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 คือแบบ เกมอันนี้เกมเด็กหรือเกมอะไรครับ คือเกมให้ใครเล่นครับเนี่ย คือแบบ เองก็มาไวเกิน น้อง คือแบบ ให้เราได้ตั้งตัวหน่อย เราส่ง มันไม่เดินมาเหรอ <coughs> ไอ้เหี้ย แม่งอยู่ตรงนี้เว้ย อ่ะกูตาย ตายตายตาย เฮ้ยเป็นอะไรอ่ะเฮ้ยทำไมผมตายอ่ะ คือแบบผมไม่ตกใจแล้วนะครับคือผมรู้นะว่ามันจะพุ่งเข้ามาแล้ว คือแบบผมงงเว้ยทำไมแบบ <coughs> โอ้โอ้โอ้ เลือดไหลเจ็บเจ็บโอ้ โอ้ยโอ้โห โอ้โหไอ้นี่มันเอาหนักเลยว่ะ โอ้ย โอ้ย มันอยู่ห้องน้ำครับ ผมจะหนี เปิดประตู หนีแต่ขี้ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยแอบแอบแอบไปแอบในตู้เย็นได้ไหมไปโต๊ะโต๊ะเอ้ยเอ้ยโต๊ะเอ้ย โอ้ย กูตาย นี่ข้างล่างมันไม่มีที่แอบหรอ <coughs> คือแบบคือผม
ส่งฟรีไม่อั้นแค่มองหาแถบเขียวส่งฟรีแถบเขียวส่งฟรี
โอ้ปวดหัว โฆษณาโฆษณา
ส่งฟรีต้อง
โฆษณามา โอเค <coughs> โอ้ โอ้คนดู วันสุดท้ายละ คือแบบเล่นไม่เป็นนะทำยังไงเนี่ยให้ผมทำอะไรเนี่ย ห้องนี้เรามันมีที่แอบนะข้างล่าง คือแบบตอนเนี้ยคือแย่ละเสียงอะไรใครมันเปิดประตูอะไรนั่นน่ะวะ เฮ้ย ติด อุ้ย ตกใจ อ้า ว้าย เรียบร้อย กูโดนแดก เอา ฮะ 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 โอ้ย โอ้โหย ว้า เรียบร้อยครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกม Granny น่ากลัว เล่นได้แค่ 7 นาที ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เกมมันเล่นยากเกินไปหรือเปล่า โอเค หรือว่าผมเล่นไม่เป็นเอง งั้นก็จบเอาไว้แค่นี้แล้วกันครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า